ปาดแสงกล่องสินค้าให้ดูน่าสนใจ ตัดต่อง่ายๆ ได้แบบนี้ครับ ขั้นตอนการถ่ายทำนะครับ ก็ถ่ายบนฉากหลังสีเขียว ผมใช้กระดาษชาร์ตง่ายๆ เลยครับ กดถ่ายได้เลยครับ แล้วก็ไปตัดต่อนะครับ
ไปที่แอป CapCut ของเราเลยนะครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ จึงครับ เสร็จแล้วเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ จึงเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะเอามาทำการปาดสีนะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา 1 ตัวครับ เสร็จแล้วตัดส่วนที่เราไม่ใช้งานออกไปนะครับ จิ้มที่คลิปครับ มาที่แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ ความยาวที่ใช้น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ แบ่งฉากลบส่วนด้านท้ายออกครับ จิ้มมาที่โลโก้แล้วก็ลบโลโก้ออกไปด้วยนะครับ ต่อมาผมจะหาฉากหลังสีขาวนะครับ จิ้มบวกไปตรงนี้ครับ แล้วจิ้มไปที่สต็อกวิดีโอนะครับ จิ้มสีขาวมาครับ เพิ่มเข้ามาครับ เสร็จแล้วจะทำการย้ายคลิปที่เราจะปาดแสงนะครับ ลงมาด้านล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนมาภาพซ้อนจิ้มจึงเข้าไปครับ ได้ภาพซ้อนมาแล้วนะครับ ขอยืดความยาวเจ้าคลิปนี้ออกมาสักหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ต่อไปขอตัดคลิปให้มีความยาวเท่าๆ กันสักหน่อยครับ จิ้มที่คลิปรูดเอาเลยก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปขอปิดเสียงคลิปตัวนี้นะครับ มาที่ระดับเสียงครับ ลดมาที่ 0 ครับ ถูกไปครับ ต่อไปขอเจาะสีเขียวออกนะครับ ที่เครื่องมือคัตเอาต์ครับ จิ้มมาที่โครมาคีย์ครับ เลื่อนหาตำแหน่งที่เราจะเจาะสีนะครับ เลื่อนสีนะ เสร็จแล้วมาที่ความเข้มครับ แล้วก็เลื่อนปรับเอาเลยครับ แค่ไหนถึงจะพอใจ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปรับ Shadow ขึ้นมาครับ Shadow ขึ้นมา เพื่อจะคืนค่าไหมครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ติ๊กถูกไปครับ ขอย่อลงนิดนึงนะครับ ย่อลงนิดนึง เจ้าคลิปตัวนี้ลืมครับ เจ้าคลิปตัวบนเนี่ยจะต้องปรับให้เต็มเป็นแบบแนวตั้งด้วยนะครับ จิ้มมาที่คลิปก่อน แล้วเลื่อนหาเครื่องมือแก้ไขครับ แก้ไขครับ มาที่หมุนครับ นี่เราก็ได้คลิปเราเต็มๆ แบบนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วจิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ ทำการครอปด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนเกินที่นะครับ เป็นจุดดำๆ แบบนี้ เราต้องครอปทิ้งไปครับ มาที่แก้ไขครับ มาที่ครอปครับ ง่ายๆ ว่าโชว์เฉพาะส่วนที่เราต้องการแค่นั้นพอครับ ติ๊กถูกไปครับ เดี๋ยวขอปรับให้มันตรงหน่อยได้ไหม บิดนิดนึงนะครับ สามารถปรับหมุนได้นะครับ ตามใจเราเลยนะ ขอย่อลงอีกนิดนึง ติ๊กที่คลิปย่อลงอีกนิดนึง จะได้เห็นการปาดแสงที่ชัดๆ หน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการ Copy เจ้าตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เลื่อนหาเครื่องมือคัดลอกครับ จิ้มเข้าไปครับ เสร็จแล้วจับลงมาข้างล่างครับ ย้ายลงมาได้เลยครับ จิ้มแล้วก็จับย้ายลงมาได้เลยครับ ถึงแบบนี้นะครับ ไอ้คลิปตัวล่างเนี่ยนะครับ เราจะทำการปรับสีให้มันสว่างขึ้นครับ โดยหาเครื่องมือที่เรียกว่าปรับแก้ครับ จิ้มเข้าไปครับ ผมขอเพิ่มความสว่างขึ้นมาหน่อยนะ จิ้มมาที่ความสว่างขอเพิ่มหน่อย ความอิ่มสีผมก็ขอเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงเหมือนกันครับ เปิดรับแสงผมก็เปิดขึ้นมาอีกครับ ให้มันเว่อร์ๆเลยครับ ผมเพิ่มความสว่างอีกครับด้วยกราฟครับ ดันกราฟขึ้นไปอย่างนี้เลย ให้มันเว่อร์อย่างนี้เลยครับ อันนี้คือแสงที่เราจะปาดนะครับ ให้มันปาดสว่างแบบนี้นะครับ ติ๊กถูกไปครับ ต่อมานะครับ เราใช้เครื่องมือ Mask ครับ เลื่อนหาเครื่องมือ Mask นะครับ เลื่อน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 ไป เจอแล้วนะครับ เราเลือกเป็นวงกลมนะครับ ผมขอเลือกเป็นวงกลมแบบนี้แหละ แล้วก็ปรับขนาดของแสงให้มันพอดีๆครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เพิ่มความฟุ้งนิดนึงครับ โดยตุ่มตรงนี้เนี่ย เลื่อนมาว่าจะเอาฟุ้งๆหน่อย โอเคนะครับ เฮ้ย ฟุ้งมากไปอ่ะ ประมาณนี้ได้ครับ เสร็จแล้วก็ขอหมุนนิดนึงนะครับ หมุนนิดนึง จัดให้เรียบร้อยหน่อย ขนาดนี้ จับย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่ถึง ยังไม่โดนนะครับ เราก็ติ๊กถูกไปครับ มาถึงเลื่อนนะครับ ต้องเลื่อนมาที่ตำแหน่งด้านหน้านิดนึงนะครับ ตำหน้าสุดเลย จิ้มที่ keyframe หนึ่งครั้งครับ ตึงครับ เสร็จแล้วก็มาที่เครื่องมือ Mask ครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนคลิปของเราไปที่ตำแหน่งท้ายสุดครับ ขยับ Mask ลงมาเลยครับ ให้มันปาดผ่านตัวกล่องสินค้าออกมาแบบนี้เลยครับ แล้วเราติ๊กถูกไปครับ Play ดูครับ มีการปาดแสงยัง ปาดแล้ว อย่างเจ๋ง คราวนี้ขอเปลี่ยนฉากหลังสีขาวเป็นสีดำหน่อย ว่าเพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มสต็อกวิดีโอเข้ามาเป็นสีดำก็แล้วกัน เพิ่มเข้าไป ตัวนี้นะครับ เป็นแนวนอนอยู่นะ ขอปรับเป็นแนวตั้งคืน จะได้เห็นภาพชัดๆครับ ไหนๆก็ทำแล้วนะครับ ลบออกไปครับ จิ้มครับ เลื่อน Export ไปใช้งานได้เลยครับ
พิมพ์คอมเมนต์ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ มีคำถาม มีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดครับ